เลยอ่ะใส่จะได้อ,อืมอดีไหมครับเราจะเริ่มนับถอย,ยแล้วออครับแ่คลอยนคะนะแนเลยค่ะีงานะคะพมงานรับะแนเตยียมเนะคะตอนนี้มมือไอม<ะ>่กดเรียกแม่ก็เรียกพแล้วขอรางวัขวใ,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 ใจมาล่าอามามาไปหาพ่อครับ อยากได้ตุุ้กตาไหมอยากไหมไ้เนะคะคือจะถามผู้ชายว่าใครจะได้เป็นขวัญไจของการแสดงคลุนี้นะคะเด็กๆคนใดนะคะเป็นขวัญไจจะได้รับตุ๊กตาตัวนี้ไปค่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็วรักจริง อ้าวรับดอกไม้เร็วระวังตกนะคะระวังตกนะคะระวังตกนะคะเฮ้ยอ่าจับอันหนึ่งชอบนะครับมาแล้วมาแล้วมีอีกมีอีกมีอีกมาเร็วรับเร็วรับดอกไม้เร็วรับดอกไห้าโอ้ยจับห้าได้เลยขึ้นไบไับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขออ้าวพ่อลรู้ปะเอ้าวทำไมไม่ไปเลยเนี่ยครับจะไปแล้วเหรอประจําห้อง นะครับอ้าวไม่ต้องร้องไห้ค่ะเดี๋ยวเต้นแล้วมีเพลงขึ้นมารอก่อนยีนรอก่อนนักเรียนทั้ปน,นรประหกท,ที่จะทำการแสดงนะคะขอเชิญที่ข้างข้างเวทีค่ะรับดอกไม้ครับรับดอกไม้แล้ว นักเรียนชั้นป .6 ที่จะทำการแสดงนะคะนอกตคขอบคุณครับเดินลงเวทีเลยครับไปเดิเอาล่ะคะันนของตัวเวยมาต้อาใต้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ จะติดตามคอยถามเราด้วยความหลวงใดว่าโรงเรียนมนอย่างไรตอนนี้นะคะต้องขอนำเรียนให้ผู้ปกครองได้ได้รับทราบนะคะที่ท่านไม่มีเมตตานะคะตอนนี้เนี่ยท่านประสานกับบริษัทิีซีนะคะมกาสัรโดห์ข้านหาเวินุบประมาณมาดเยการพัฒนา หลักของเราที่ตรองเงียนบางๆไปในวีการศานี้จำนวนห้าหมื่นบาทค่ะตบมือขอบุงท่านหน่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนระโอกาสแนมะ่งให้ไวฉันจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทยได้ภาพ,พูวงใจเสมอมา